อัปเดตต่างๆ ที่มีมาตั้งแต่วันที่ 25 November ที่ผ่านมานะคะ ถือเป็นข่าวดีเนาะว่า Immigration มีการเปลี่ยนแปลงลดหย่อนกฎต่างๆสำหรับการที่จะยื่น ENS หรือว่าการยื่น PR ในประเภทนายจ้างสปอนเซอร์นะคะ สวัสดีค่ะ พี่เอมมี่นะคะ เป็น Registered Migration Agent จาก iMigration ค่ะ มา 1385337 นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Business Sponsored Visa ทั้ง TSS 482 แล้วก็ ENS 186 RSMS 187 นะคะ อัปเดตต่างๆ ที่มีมาตั้งแต่วันที่ 25 November ที่ผ่านมานะคะ ถือเป็นข่าวดีเนาะว่า Immigration มีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขาคงจะได้ feedback หรือว่าได้เห็นว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันต้องการแรงงานเพิ่มขึ้น ต้องการคนมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ ก็เลยลดหย่อนกฎต่างๆสำหรับการที่จะยื่น ENS หรือว่าการยื่น PR ในประเภทนายจ้างสปอนเซอร์นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะครอบคลุมไปถึงใครบ้างก็คือผู้ถือวีซ่า 482 นะคะ ผู้สมัครวีซ่า 482 ทุกประเภทเนาะจะเป็น short term long term หรือว่า labor agreement เนาะจะครอบคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะครอบคลุมถึงผู้ที่กำลังจะสมัครวีซ่า ENS แล้วก็ RSMS ด้วยนะคะ ทั้ง 186 และ 187 เลยนะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของวีซ่า 482 ก่อน ก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวีซ่า 482 ถ้าเป็นประเภท short term นะคะ ผู้สมัครจะสามารถสมัครวีซ่า 482 short term ในประเทศออสเตรเลียได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้น สมัครครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แต่ถ้าเราจะต่อวีซ่าครั้งที่ 3 แล้วเนี่ยผู้สมัครจะต้องออกไปต่อจาก offshore เท่านั้น คือสมมติถ้าเป็นคนไทยก็จะต่อครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ได้ที่ในออสเตรเลีย แต่ครั้งที่ 3 จะต้องกลับเมืองไทยไปรอวีซ่าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขายกเลิกกฎข้อนี้ทิ้งไปนะคะ คือต่อไปนี้เนี่ยจะสมัครครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ในประเทศออสเตรเลียได้ตลอดเลย ก็คือเขายกเลิกข้อนี้แล้วนะคะ ก็มีลูกค้าพี่บางคนนะที่มีปัญหาว่าจะต้องบินไปสมัครวีซ่าประเภทนี้แล้วก็รอวีซ่าใหม่รอบที่ 3 อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้วนะคะ ต่อมาสำหรับวีซ่า 186 ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็คือว่าจะเป็นการสมัครวีซ่า 186 ได้ง่ายขึ้นระดับหนึ่งนะคะ ก็คือว่ากฎอื่นๆเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะสำหรับเรื่องทั้งภาษาอะไรเงี้ยยังเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเดิมที่คนถือวีซ่า TSS 482 3 ปี ถึงจะสมัครวีซ่า 186 ประเภท TRT ได้เนี่ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นถือแค่ 2 ปี ได้วีซ่า 482 Grant และถือ 482 มาแล้ว 2 ปี ก็สามารถสมัคร PR ประเภท 186 TRT ได้หรือว่า 187 TRT นะคะ มันก็จะทำให้ระยะเวลาที่เราไปถึง PR เนี่ยมันเร็วขึ้น ข้อ 2 เนี่ยคือจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้ละ ก่อนหน้านี้ก็ต้องเป็นอาชีพใน MLT SSL เท่านั้น แต่ตอนนี้คือจะเป็นทุกอาชีพไม่ว่าเราจะอยู่ short term medium term หรือว่า labor agreement ก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะไป PR ได้หมด หรือจะเป็น regional list ก็แล้วแต่นะคะ ก่อนหน้านี้ที่มันจะระบุข้อบังคับหรืออะไรตอนนี้เขาไม่มีแล้ว คือทุกอาชีพไปถึง PR ได้ตราบใดแค่ขอให้คุณก้าวแรกเข้าไปอยู่บนวีซ่า 482 ก่อน คุณก็ไปถึง PR 186 TRT ได้หรือว่า 187 TRT ได้ ถ้าคุณมีคุณสมบัติประเภทอื่น ๆ ด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายหรือว่าข้อถัดมาเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ทำงานระหว่างที่ถือ 482 ก็จะลดจาก 3 ปีเหลือ 2 ปีเหมือนกัน คือบางคนเนี่ยได้วีซ่า grant ครบ 2 ปี แต่ว่าจริงๆ พอวีซ่า grant ครบ 2 ปีมันไม่ใช่แค่นั้น คุณจะต้องทำงานในตำแหน่งนั้นน่ะกับนายจ้างอะครบ 2 ปีด้วย อย่างเช่น ถือวีซ่าครบ 2 ปีจริง แต่ว่าจริงๆ ปีหนึ่งลาคลอดไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้ คือต้อง grant ถือวีซ่าทำงานครบ 2 ปี แล้วก็มีประสบการณ์ครบ 2 ปีแล้วจริงๆอะนะคะ ถึงจะไปสมัครวีซ่า 186 ได้ แต่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจาก 3 ปีเหลือ 2 ปี ตอนนี้ก็ทำให้เร็วขึ้น น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยติดอยู่ที่ว่าโอ้ยังสอบภาษาอังกฤษไม่ได้สักทีก็แนะนำว่าหลังจากที่วีซ่า 482 grant ก็ให้เตรียมตัวเรื่องภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกังวลทีหลัง เราจะได้แบบว่าพอถึงกำหนด 2 ปี เราจะได้สมัครวีซ่าไปได้เลย ไม่ต้องรอให้สอบผ่านเพราะบางทีก็ใช้เวลาหลายครั้งในการสอบเหมือนกันนะคะ สรุปว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานหรือว่าถือวีซ่า TSS อยู่แล้วใกล้จะครบ 2 ปี หรือว่าครบ 2 ปีแล้วต้องการที่จะสมัครวีซ่า 186 TRT ก็ติดต่อพี่ได้นะคะ เพื่อที่เราจะทำ PR ไปด้วยกันนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ใส่ลงมาข้างล่างนี้ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ